สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็ ขอขอบใจนะครับที่ได้สอบถามมานะครับ นักเรียนมีปัญหาใดก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้คุณครูจะอธิบายสิ่งที่นักเรียนสอบถามมานะครับ สิ่งที่นักเรียนสอบถามมานั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินกว่าเรื่องพีทาโกรัสหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องสองเรื่องนะครับนำมารวมกันใช้ความรู้ สามสี่ เรื่อง ในการแก้ไขปัญหาในโจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นพีทาโกรัสนะครับ แต่ว่ามันเป็นพีทาโกรัสที่ทับซ้อน ต้องคิดสอง step สาม step จึงจะคิดออกนะครับ ตอนแรกที่เห็นโจทย์ก็อาจจะรู้สึกมึนกระบ้านนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าในภาพนี้มีสองรูปนะครับ มีรูปหนึ่งที่มีเส้นทแยง นะครับ เป็น สิบสอง อีกรูปหนึ่งเป็นเส้นทแยงเป็น สิบ นะครับ เส้นหนึ่งเป็น สิบ นะครับ ทีนี้นะครับก็แบ่งเป็นสองรูป ซึ่งสองรูปนี้นะครับ มีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือความยาวของด้าน A นะครับ ดูตามที่คุณครู ทำชี้นะครับ มีความยาวเท่ากันก็คือด้าน A สมการที่หนึ่ง A กำลังสองบวก B บวกสาม ยกกำลังสองเท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสอง นักเรียนครับ ในความสูงระดับจาก ตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ คุณครูสมมุติว่ามันคือ B ส่วนตรงนี้ถึงตรงนี้มันคือสมมุติว่าเป็น สาม ไม่ใช่สมมุตินะครับ มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่า สาม ก็คือความยาวด้าน กว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับ ดังนั้นความยาวทั้งหมด จึงเท่ากับ b บวกสามนะครับ เสร็จแล้วในสมการที่สองนะครับ ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ สิบกำลังสองนะครับ b กำลังสองก็คือสามเหลี่ยม รูปเล็กนั่นเองนะครับ ตามทฤษฎีของพีทาโกรัสนะครับ ดังนั้นคุณครูก็จับฟ้าแฟบฟืบนะครับ จับนำสองสมการมาลบกัน เอาสมการที่หนึ่งตั้ง ลบด้วยสมการที่สองนะครับ เราก็จะผ่านขบวนการนะครับ ค่อยๆดูนะครับ มันอาจจะมึนงงสักนิดหนึ่งนะครับ a กำลังสองบวก b บวกสามยกกำลังสองนะครับ ลบด้วย a กำลังสองลบ b กำลังสองมันก็เลย a ก็เลยหายไปตัดกันเช้งๆนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ b กำลังบวกสามยกกำลังสองก็คือ b บวกสามคูณกันสองครั้ง มันก็ได้ b กำลังสองบวก หก b บวกเก้านะครับ แล้วมันก็ลบกับ b กำลังสองที่เป็น รูปภาพเล็กนะครับ พอลบไปเชงชึบชาบฟาบแฟบ นะครับ หก บี บวกเก้า เท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาจากแห่งใดนะครับ ก็คือร้อยสิบเอ่อสิบสอง ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ หนึ่งร้อย นะครับ มันก็คือ สี่สิบสี่ นะครับ ฟึบแฟบฟาบนะครับ สี่สิบสี่ ก็ เก้า ก็ย้ายข้างมาก็เป็น สี่สิบสี่ ลบ เก้า ก็เหลือ สามสิบห้า แล้วหา b เดียว b เดียวก็เท่ากับ สามสิบห้า ส่วน หก นั่นเอง แล้วเราก็มาต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ความยาวทั้งหมดมันก็คือ b บวกสามนะครับ เขาต้องการให้เราหาค่า x นะครับ ก็คือเอา สามสิบหก สามสิบห้า ส่วน หก ซึ่งเป็นค่า b บวกเข้าไป สาม นะครับ แล้วก็หา เศษส่วนหาส่วนนะครับ ก็ได้ส่วน หก ทำส่วนให้มันเท่ากัน เศษก็เท่ากับ สามสิบห้า บวก สิบแปด มันจึงออกมาเป็น ห้าสิบสาม ส่วน หก นี่คือคำตอบว่า x เท่ากับ ห้าสิบสาม ส่วน หก นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสลับซับซ้อนยิ่งนักอลังการ บานตะเกียงนะครับ ก็พบกันใหม่ได้ในวิดีโอถัดๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.